ช่วงนี้เนี่ยมีข่าวมาให้เล่าทุกวันโดยเฉพาะข่าวของคนคนนี้ค่ะโดนัลด์ทรัมป์นะคะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะที่เราเล่าให้ฟังแล้วว่าณวันนี้ถึงกำหนดการแล้วค่ะที่ทางโดนัลด์ทรัมป์จะต้องเดินทางไปพบกับอัยการที่นครนิวยอร์กเพื่อรับทราบข้อกล่าวหามีกำหนดการนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเป็นไปตามเวลาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาประมาณสักบ่ายสองเศษๆแต่ถ้าหากบ้านเราเนี่ยนะคะก็ประมาณตีหนึ่งกว่าค่ะตอนนี้เวลาห้าทุ่มอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะเราจะเห็นภาพค่ะนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็เดินทางไปถึงที่นครนิวยอร์กเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะแน่นอนว่าณปัจจุบันนี้นี่คือภาพล่าสุดนะคะก็คือว่ามีทั้งผู้สนับสนุนนะคะแล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดในนครนิวยอร์กในสถานที่แล้วก็เส้นทางที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นจะเดินทางไปที่สำนักงานอัยการนิวยอร์กเพื่อรับทราบข้อกล่าวหามีกำหนดตามเวลาท้องถิ่นนะคะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยคือบ่ายสองสิบห้านาทีตรงกับบ้านเราคือตีหนึ่งสิบห้านาทีค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นสิบเป็นร้อยเลยนะคะรักษาความปลอดภัยให้กับโดนัลด์ทรัมป์ระหว่างที่เขาเดินทางมาที่ศาลในแมนฮัตตันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทรัมป์คุณผู้ชมคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคือเมื่อเขาเดินทางมาที่ศาลเนี่ยเขาต้องทำตัวเหมือนกับผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีเลย
ครับ ครับ
นะคะก็คือหนึ่งพิมพ์ลายนิ้วมือถ่ายรูปผู้ต้องหาเพื่อทำประวัติอาชญากร ปกติแล้วเนี่ยแน่นอนตามกฎหมายเนี่ยจะไม่มีการเผยแพร่ภาพนี้แต่ในกรณีทรัมป์หลายคนก็มองว่าเอ๊ะน่าจะมีภาพหลุดออกมาหรือเปล่านะคะเพราะว่าภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์จริงๆคือประธานาธิบดีสหรัฐไม่เคยนะคะถูกกล่าวหาในคดีอาญาหรือว่าตกเป็นอาชญากรมาก่อน
คือถึงแม้ว่าทางศาลของแมนฮัตตันจะไม่มีการเผยแพร่ภาพถ่ายนี้ออกมา แต่ว่าทางสื่อของสหรัฐนะครับเขาก็คาดการณ์ว่ายังไงก็น่าจะมีภาพหลุดออกมาแน่นอน
ค่ะ เออเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นต้องจับตานะคะยังไงก็ต้องดูแหละคือจริงไอ้คำว่าภาพหลุดเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะหลุดจากทางทรัมป์เองหรือว่าหลุดจากทางอื่นอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวเราเราต้องรอดูว่าจะเจอภาพนี้ไหนอีกเรื่องหนึ่งผู้สื่อข่าวก็จับตาเหมือนกันเอ๊ะทรัมป์เนี่ยจะถูกใส่กุญแจมือหรือเปล่าแต่ก็มีการถกเถียงกันว่าอาจจะไม่ถึงขั้นเห็นภาพทรัมป์นะคะใส่กุญแจมือเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการใส่กุญแจมือสำหรับนักโทษในสหรัฐอเมริกาหรือว่าอาชญากรเนี่ยนะคะก็จะเป็นไปเพื่อป้องกันผู้ต้องหาหลบหนีแต่ในกรณีทรัมป์เนี่ยเขาเดินทางมาถึงที่ศาลเองมาถึงที่สำนักงานอัยการเองเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หลบหนีก็เลยอาจจะไม่ได้มีการใส่กุญแจมือนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ คือยังไงทรัมป์เขาก็มีตำรวจหลายสิบนายที่อารักขารอบๆอยู่แล้ว
ค่ะ
การหลบหนีเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่กุญแจมือตรงนี้
นะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเห็นภาพนะคะที่ภาพที่เราเอามาให้ดูนี่คือเป็นภาพล่าสุดนะคะที่แมนฮัตตันสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าสื่อเนี่ยให้ความสนใจมาตั้งกงตั้งกล้องกันอยู่เยอะมากๆเลยทีนี้เนี่ยมีรายงานว่าศาลก็ไม่ได้อนุญาตให้ไปเก็บภาพตอนที่กำลังดำเนินคดีหรือว่ารับทราบข้อกล่าวหาอะไรแต่ว่าอนุญาตนะคะให้ช่างภาพเนี่ยเข้าไปเก็บภาพในช่วงก่อนที่ทรัมป์จะเดินทางมาถึงสัก
ครับ
สองถึงสาม นาทีเพื่อที่จะได้ประกอบข่าวนะคะ ด้านทนายความของทรัมป์เปิดเผยอย่างนี้บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และคาดว่าเขาน่าจะได้รับการปล่อยตัว เพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะปล่อยตัวแบบมีเงื่อนไข ซึ่งตรงนี้ต้องติดตามนะคะในการพิจารณาคดีวันนี้ว่าศาลจะตัดสินอย่างไร ซึ่งหลังจากที่ปล่อยตัวแล้วเนี่ยนะคะมีกำหนดการอย่างนี้ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่สนามบินเพื่อเดินทางกลับไปที่ฟลอริดาแล้วในช่วงเย็นวันนั้นเลยเนี่ยนะคะเขาจะมีกำหนดการเพื่อที่จะแถลงเรื่องทั้งหมดกับสาธารณชนที่ฟลอริดานั่นเองนะคะ คือถ้าหากว่านับตามเวลาประเทศไทยเนี่ยเราจะได้ติดตามข่าวเรื่องนี้คือเช้าวันพรุ่งนี้
ครับ
น่าจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าข้อกล่าวหาที่ทรัมป์เนี่ยโดนเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง เอ๊ะจะมีภาพหลุดออกมาไหม และเขาจะแถลงการกับสาธารณชนเนี่ยนะคะที่ฟลอริดาว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเกาะติดเรื่องนี้แน่นอนนะคะ
ครับแล้วตอนนี้ที่นิวยอร์กก็มีผู้สนับสนุนทรัมป์
ค่ะ
หลายร้อยคนเลยนะครับที่ไปรวมตัวกันแล้วก็ให้กำลังใจทรัมป์คือเขาก็มองว่าการที่ทรัมป์ถูกดำเนินคดีในครั้งนี้มันอาจจะให้ผลตรงกันข้าม
อืม อืม ค่ะยังไงคะ
ทำให้ทรัมป์ได้รับคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นก็ได้เพราะเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำจากพรรคเดโมแครตแบบไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่
อา อืมก็เรื่องของการเมืองเนี่ยนะคะเราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยถ้าหากว่ามีภาพข่าวมีพื้นที่สื่อเนี่ยถูกจับจ้องในช่วงที่กำลังจะลงตำแหน่งประธานาธิบดีแบบนี้ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้มีการรายงานให้ฟังแล้วว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของการลงชิงสมัครตำแหน่งประธานาธิบดีเรื่องของการเป็นอาชญากรเนี่ยไม่ได้อยู่ในข้อกำหนด
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ทรัมป์เนี่ยเป็นผู้ต้องหาจริงๆหรือว่าเป็นอาชญากรจริงๆก็อาจจะลงสมัครตำแหน่งได้นะคะ